ถ้าเกิดว่าแก๊งมีบัตรโปรเทคแล้วไปปล้นเขาเอาออกเลยนะ แล้วก็เสียบแม่งแล้วให้เขาปล้นปล้นตัวแม่งไปเลย
ก็คือออก
เอาว่าไงจะประมูลอะไรคันนี้เหรอ
คือ ผมอยากให้น้าประมูล จี ที บี คันนี้ให้หน่อย อ่าอยากให้ประกาศนะครับ แล้วก็ ผมอยากให้เป็นเฉพาะแค่แก๊งใหม่เท่านั้น
ว่าไงครับ
ถ้าคนมาปล้น
เดี๋ยวเข้าไปคุย อะไรนะครับ
ถ้าคนมาปล้นนะครับ มีโปรเทค ผมสามารถแล้วผมฆ่าเขาตายผมสามารถปล้นได้ป่ะครับ
เอะอะไรนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยินเลย
คือว่าถ้าคนที่มาปล้นนะครับเขามีโปรเทคแก๊งอ่ะ ผมสามารถปล้นเขาต่อได้ป่ะถ้าผมแทงเขาตาย
อ๋อถ้าเกิดว่าเขามาปล้นใช่ไหมแล้วเขามีโปรเทคแก๊ง
ครับ
เอ่อส่งส่งสภาเลยครับเดี๋ยวเอาบัตรโปรเทคออก ถ้าเขาเลือกที่จะปล้นนะ
ได้ครับได้
ครับผมปล้นคืนได้เลยครับ
โอเค
อ่าไปเอาเอาตัวไปส่งสภาก่อนแล้วก็ไอ้นี่ เอาตัวไปส่งสภาแล้วก็ไอ้นี่ครับ แล้วก็ให้บัตรเอาบัตรโปรเทคแล้วก็ปล้นได้เลย
ได้ครับได้
ได้โอเค ว่าไงครับ
พี่ชายถ้าหนูแบบว่าขึ้นแก๊งใช่ไหมหนูจะมีแบบโปรเทคหรือเปล่า
ไม่มีครับ มึงอยู่มานานแล้วครับ อีลาบมึงเลขอะไรอ่ะ
เอา
มึงเลขอะไร
ดูดิ
มึงเลขอะไร
เก้าศูนย์สามขนาดเขายังบอกเลยว่าดูดูด่าน้อง
อันนี้
ดิน้อง
พี่มีแค่นี้
เนี่ย
ฮะ
love พี่ตลอดแหละ
เอ้ยกูก็รักมึงกูรักพี่น้องทุกคนอ่ะแต่
ก็ซึมซับมาหมดอ่ะหนูก็ไปด่าคนอื่นแทนเหมือนกันอ่ะ
โอ้ยสัตว์ ความผิดตกตีตัวฉันที่จริงๆ
ก็ตาม
เดี๋ยวกลับไปคุยกับไอ้ดำก่อนเดี๋ยว
โอเค
แรปแรปกลับไปเคลียร์ไอ้ดำก่อนแรป
ค่ะบอสได้ค่ะ
ปล่อยดำกำลังกลับไปสวัสดีอดิศักดิ์ครับ จี ที บี ประมูลเรื่องอะไรวะแรปสวัสดีวัชพลครับไอ้แรป
บอสไปค่ะ
ถ้าเกิดว่าแก๊งมีบัตรโปรเทคแล้วไปปล้นเขาเอาออกเลยนะ แล้วก็เสียบแม่งแล้วให้เขาปล้นปล้นตัวแม่งไปเลย
ก็คือออกออกทั้งแก๊งด้วยนะอย่าลืมหรือมึงจะเอาออกรายบุคคล
ไม่ถ้าเกิดว่าสมมติมันเกิดเรื่องซ้ำซ้อนอ่ะก็เอาออกเอาออกทั้งแก๊งแต่ถ้าเกิดว่า
บุคคลก่อนนะ
เออแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาเอาไปส่งสภาใช่ไหมเราดึงบัตรโปรเทคออกเลย แล้วเราก็ให้เขาปล้นไปเลย
มีเหรอนะมีเหรอ
สวัสดีทุกคนครับเธอ
ผู้ใดเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ แต่ว่าไอ้บัตรโปรเทคพวกเนี้ยมันต้อง มันต้องไอ้นี่ว่ะ มันต้องเป็นคนที่แบบเขา
น่าจะปลดทั้งแก๊งไหมหรือว่าปลดรายคน
no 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 เอารายคนก่อน แต่ถ้าเกิดว่าเกิดเรื่องซ้ำซ้อนแบบกรณีเสียไม่ได้ก็ปลดทางแก๊งเลย
โอเค
เพราะเนี่ยจะมีปล้นแบบรัวๆแค่แก๊งเดียวอ่ะ
เนี่ยแก๊งนี้แก๊งไหนอีก
มีครับพี่
อะไรนะ
อันนี้มีมีมาเหรอ
เฮ้ยเฮียบางทีกูก็คิดนะว่ามันขับยากเกินไปคันเนี้ย
อ่าไม่มีใครยุ่งกับเงินข้างตู้ด้านบนใช่ไหม
ไม่มี
สวัสดีครับเธอสวัสดีครับลุงสิโอ้โห อ่า ไอ้ดำมึงไม่ใส่หมวกเหรอไอ้ดำ
เอาใส่ครับเมื่อกี้ถอดเฉย
เอาว่าไงจะประมูลอะไรคันนี้เหรอ
ๆคือ ผมอยากให้น้าประมูล จี ที บี คันนี้ให้หน่อย อ่าอยากให้ประกาศนะครับ แล้วก็ ผมอยากให้เป็นเฉพาะแค่แก๊งใหม่เท่านั้น
อ่าฮะ
ใช่ให้เขามาประมูลกัน จบเท่าไหร่ผมไม่ซีเรียสครับ จะหลักแสนก็ได้ หลักล้านก็ได้
โอเคได้
ทีนี้คือผมก็ไม่รู้ว่าแก๊งไหนเป็นแก๊งใหม่บ้างก็อยากให้น้าพิจารณากันเอาเอง ขอแค่ขอขอเป็นประชาชนกับแก๊งใหม่แล้วกันครับ
ประชาชนกับแก๊งใหม่แต่
ใช่
แก๊งแล้วแก๊งสี่สิบสล็อตเนี่ย ก็ให้ได้ใช่ไหมมึงอยากให้เขาไหม
แล้ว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 แต่น้าพิจารณาเลยครับ แล้วแต่เลย
โอเค ได้เลย แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวติดต่อไป
ไม่เอาตอนนี้เลยผมตอนอยากให้ตอนนี้เลย
มึงจะประมูลตอนนี้อะนะ
ใช่
หัวใจมึงร้อนเนาะไอ้แรป
ไม่คือก็ใครใครใครดีใครได้ไปไง ขอภายในเวลาสองทุ่มสิบห้าครับ ให้เขามาประมูลกันผมจะได้
สองทุ่มสิบห้า
มึงถ่ายรูปทำโปสเตอร์เลย เดี๋ยวนี้คันนั้นอะ
เดี๋ยวผมรอ
ไหนพี่ดำกันไหนอะเอาพี่เอามา
เอาไปถ่ายรูปดี
สีม่วงคันเนี้ย
สามสองสามเนี่ย
อ๋อ จี ที บี
ๆเอาไปถ่ายรูปดีๆแล้วทำประกาศลงเลย
จอดข้างในไหมไฟสว่างด้วยนะอะไร
ได้พี่ได้
ข้างในมันมองไม่เห็นนะดิ
เห็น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 
เอารถห้าร้อยออกมาก่อน
ไวลิส
มิวสิก
แก๊งใหม่
มิวสิก
จ้านะ
เป็นไงบ้างปรับตัวได้ยัง อ้าว มันไปไหนแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมัน warp อย่างนั้นโดนหน่อยมิวสิก
จริงเหรอ
ใช่
บอ
เราปรับตัวได้ยัง
ได้แล้วครับนะ
โอเค ฝากเลี้ยงไอ้ก้อนด้วยนะ
พื้นมันกระเด้งอ่ะ
แต่ว่าแก๊งแก๊งใหม่แก๊งใหม่นี่
ว่าไงวันดีลอย
แก๊งใหม่นี่ก็คือเฉพาะที่ขึ้นมา
ไอ้นิวลอยมานี่เลย
นะคะ
ไอ้เรื่อง
ครับ
ที่สุ่มสุ่มได้ซื้อ จี ที บี
ต้องถามพี่ดำหรือเปล่าเจ๊เรื่องเนี้ย
ยังไงอะ
เดี๋ยวถามพี่ดำก่อน
เรื่องแก๊งใหม่อะ
ใหญ่ว่างกันวันนั้น
อะไรนะ
ประชุมวัดมิวสิก
แก๊งใหม่คือแก๊งไว
ครับวันไหนครับ
จะเป็นวันวันที่เจ็ดครับนะ
โอเคได้ครับ
ใหญ่ว่างกันวันนั้น
ได้ครับวันที่เจ็ดครับ
ครับ
ก็
จะบอกเวลาให้พี่ทีแล้วกัน
ใช่อยาก อยากอยากให้เป็นคนที่เป็นแก๊งใหม่เลย
โอเคค่ะ
ก็คือไวลิสแก๊ง
พี่สุกัญญาครับสวัสดีลาเจมส์ครับสวัสดีโด
อืมใช่ใช่
ดารานี
ใช่ใช่
ครับ ขอบคุณห้าสิบดวงครับดารา
พี่ได้เดี๋ยวหนูถ่ายรูปไปให้
นีขอบคุณมากครับผม
<laughs>
กล้องอยู่ปะเนี่ย
เช็ดรถด้วยเช็ดรถด้วยฟองน้ำมีอ่ะ
ในภาพ
รถรถจิ๊บอยู่แล้ว
ไอ้โถงทำอะไรอ่ะ ไอ้โถ
ไอ้โถกินเมล็ดไอ้โถกินเมล็ดทานตะวันอยู่กับน้า
ว่าไง
น้ากระเป๋าอะไรครับ
กินยิงหรือเปล่าไอ้เบ
กระเป๋าหนึ่งศูนย์หนึ่ง
นี่ผมให้น้านะอ่างเปา
โอเคขอบคุณมากกูจะได้มีกินมีใช้สักที
อืม
มันถึงยุคที่กูจะต้องโดนให้แล้ววะ
อันนี้เป็นอ่างเปาที่ผมอยากให้เฉย
ขอบคุณมาก
ครับ
กูรวยแล้ว
รวยอะไร
กูมีเงินเกินหมื่นสักที
ผมก็ให้น้องๆมาแล้วคนละแบบประมาณซองสองซอง
เรียกกูรวยแล้ววะ
ผมยังไม่ได้เลย
ขอประกวดเต้นด้วยนะโอเคจะเดินพักผ่อนได้ครับ
สองรอบแล้วไหม
สองรอบอะไรผมได้ที่ไหน
พี่ผมได้รอบครึ่งเองอ่ะพี่สำนัก
รอบครึ่งด้วย
ยังไม่ได้เลยผมมีแต่ซองเปล่าเนี่ย
โอ้โหซองเปล่าไอ้จงเปล่าอะไร
โอ้ยบางให้มันเยอะว่ะ
ตายก่อนไงผมได้เลยสองเจ็ดหกครับ
หนูต้องสั่งสายใหม่เนี่ยหนูสั่งอะไรดีวะแปด
แล้วได้ยัง
แคทหกหรือแคท
สายอะไรสายอะไร
หนูดึงสายเน็ตขาดพี่เมื่อกี้อะ
แคทหก
ความรุนแรงในครอบครัวเกินไปหน่อย
จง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 
พออยู่มั้งงั้นก็ไปไปพาวดิ
มันไม่แจ้งเตือนเลยกดขึ้นมาตกใจแล้วก็ notify ไปด้วยครับผม ดีผู้บ่าวครับอย่าลืมกด sub นะครับผมกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงแล้วก็กด sub ด้วยนะครับ ช่วยๆกัน ถ้าเกิดว่ารักกันก็ช่วยๆกันนะครับถ้าไม่รักก็แล้วแต่ละกันเด้อ
อ้าวทำไมกูเบิกคันนี้เบิกสี่คันไปก่อนสี่คนดีกว่า มา
ไป
เอาห้าร้อย
ไปกับ
เอาห้าร้อยด้วยไป
นี่ก็ขวางประตูขวางประตู
เลยครับ
ได้
บีทีละแสนแค่นั้นพอ
มาสองคนนี้ห้าม
อะไรนะ
บิดทีละแสน
แล้วจูนแล้ว
เฉพาะ
เต็มจุ
เฉพาะแก๊งแก๊งใหม่เท่านั้นแก๊งไวริสใหม่
อ่าโอเค
พี่ดำเอาประชาชนด้วยไหมนะหรือว่าไม่เอา
รักครับแต่ตังค์ไม่มีโอ้โหจี๊ดเลยครับเธอ
เอาแค่แก๊งใหม่ไหมแก๊งใหม่น่าจะ
พี่พี่ดำเฉพาะแก๊งใช่ไหมพี่เอาประชาชนด้วยไหม
ดีกว่าประชาชนเลย
ผมว่าแก๊งดีกว่าพี่
ไม่รู้เห็นพี่ดำก็พูดกันเมื่อกี้ว่ามีประชาชนด้วย
แล้วแล้วแต่เลยแล้วแต่สภาเลย
แก๊งใหม่
แก๊ง
แก๊งใหม่ดีกว่าเพราะว่าถ้าเป็นประชาชนอ่ะมันจะมีแก๊งเก่าที่เขาไปเป็นประชาชน
ใช่ใช่ใช่เผื่อเขาอยู่มานานแล้ว
อันนี้อันนี้คือจะเริ่มเลยใช่ไหมจะ
คนละครึ่งไหม
ประกาศให้เข้ามาเลยใช่ไหม
ได้ใครไวใครได้ครับใครไวใครได้อยากให้มากันเลยให้เวลาให้เวลามาถึงสองทุ่มยี่สิบก็ได้ครับแล้วก็เริ่มกัน
สองทุ่มยี่สิบ
โอเคหน้าหน้าสภานะครับ
ใช่
ครับผม
ตอนขอทูมันนี้พิมพ์อุ้ย
โพทองไหม
ไปครับพี่
ครับมาเดี๋ยวหน่งไปช่วย แม่อาจารย์โจอยู่ไหน
อยู่
ไม่บอกอย่ามาหลอกข่าว
เออไม่รู้ว่ะ
ไหนกันอ่ะ
โอ้
ครับ
รถพี่เบิกมาแล้วหายไปตรงหน้าต่อตาเลี้ยว
ไอ้เกมนี่ไอ้ลอยนะขอข้าพาวอ่ะ
อยู่ แลนส้มเหรอ ใครอยู่กับกินจูหรือเปล่า
ลูกชิ้นลูกชิ้นมี จี ดี บี ใช้ไหม
เดี๋ยววิ่งไปพาวก็ได้
โนมาแล้ว เคี้ยกูนึกว่านายจันหนวดเขี้ยวไอ้เคี้ยเอ้ย
อยู่ไหน แค่ครับ
หยุดทำเคี้ยอะไรกันเนี่ย
นะนะ
เขียนเขียนประกาศประมูลอยู่มั้งครับนะน่าจะเขียนไปอยู่
สงสัยพวกมึงอยากจะโดนพวกสงสัยพวกมึงอยากจะโดนคนละห้าหมื่น
เบิกที่อื่นไม่ใช่ที่นี่แล้วมันเยอะ
สงสัยจริง
เดี๋ยวขึ้นรถดีกว่า พี่สำรักแป๊บนึงนะพี่
ๆเจริญแล้ว
รูปให้พี่ดำนะรอรอดูประมูลไหม
เดี๋ยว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 มาเดี๋ยววนขึ้นมามึงมึงขึ้นมาก่อน เดี๋ยวโพสโพสให้มันเอ้ยดำเข้าไปข้างในก่อนเดี๋ยวดำ
ทำประกาศอยู่เดี๋ยวไปพบ
ครับครับโอเคครับ
ไอ้ก้อน รอบหน้าถ้าเกิดว่าเห็นคนละห้าหมื่นนะ เฮ้ยเฮียมอไซค์ใครวะน่ะ